ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่Stone Age นะ พอดีว่าจะอัดตั้งแต่ก่อน hot time นะ
ผู้ช่วยของศาสตราจารย์ลาซีนเทเลียค่ะ
พอดีมันยัง ไม่ได้อัดสักที ก็เลยมากินเวลา hot time สักแป๊บหนึ่งก่อนฟาร์ม คือตอนแรกกะว่าจะรอ ตอนแรกผมเนี่ยกะว่าจะรอจนกว่า ปั้นตัวเสร็จเราค่อยมาไอ้นี่ แต่บางทีกว่าผมจะปั้นตัวตัวหนึ่งมันช้านะ
ความรักของ
ก็เลยแบบประมาณว่า
ทำให้บาร์นี่อยากเต้น
ก็เลยกะว่าจะมาแนะนำบางตัวก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เผื่อว่าใครสนใจเอาไปปั้นก็ปั้นนะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นมา เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูก่อนนะครับว่าโอเคไหม แล้วลองไปอ่าน skill อีกที ผมแค่แนะนำนะครับ เน้นว่าแนะนำนะ โอเค มาไล่ก่อนเพราะมันก็เยอะพอสมควร พวกตัว2ดาวนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ตีจุดอ่อนก็คือเป็น buff นะครับ นะ เป็น buff ของธาตุน้ำ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่จำเป็น มันก็ buff เพิ่มในระดับหนึ่งครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าอ่านมาเต็ม แต่ว่าก่อนจะ buff ได้อะ turn แรกมันยัง buff ไม่ได้ไง ยกเว้นว่าจะทำให้เกรดมันเต็มก่อนนะครับ นะ แล้วก็มีโอกาสโจมตี เนี่ย มีโอกาสสร้างโล่พลังอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พลังป้องกันเมื่อเลือดเหลือน้อย แล้วก็มีโอกาสฟื้นเลือดเหมือนเต่านะครับ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ตัวนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอาจจะช่วงแรกๆเฉยๆอะในความคิดผมนะ ตัวนี้ก็แนะนำไปแล้วนะครับฮอกกอนนะครับ ก็โอเคครับ ใช้ดีนะ ถ้ามีเวลาปั้นก็โอเค อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็คือฮิวโบครับ ฮิวโบนี่เกาหลีก็มีใช้บ้างบางคนนะครับ เพราะว่า skill มันค่อนข้างป่วนนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยสร้างความเสียหาย 94% ของพลังโจมตีกับศัตรูนะครับ อย่าเพิ่งมาล่อสิ แล้วก็สับสน2รอบนะ คือมันจะเป็นตัวที่ทำให้สับสนนะครับ น่ารำคาญมากนะ แล้วก็มีโอกาส 18 สมาธิไปหมด มีโอกาส 18% โจมตีโต้กลับก็คือจะเห็นมันโต้กลับบ่อยนะครับ นะ แล้วก็คือที่สำคัญคือจะทำให้ติดสับสนด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเค มาไม่หยุดเลย เมื่อโจมตีติดสับสนก็จะเกิดผลความเสียหายเพิ่มอีกนะครับ ก็คือมันก็เป็น skill เกี่ยวกับสับสนนะครับ มันเป็นตัวเอาไว้สายป่วนนะครับ คือลงมาแล้วก็ เหยงเหยงเหยงนะครับ วิ่งไปวิ่งมาก็แบบว่าป่วนชาวบ้านเข้าไปทั่วนะ ก็ มีบางทีผมก็เคยโดนติดทีละ3ตัวหรืออะไรเงี้ยมันก็บอก เรา command ไม่ได้มันก็น่ารำคาญนะครับนะ ก็ใช้ประมาณ1,100 1,100 turn 2ก็น่าจะได้ แล้วบางคนเขาก็เก็บไว้สำรองหรืออะไรเงี้ยแล้วเอาออกมาทีแบบ สร้างเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยนะแล้วแต่คน บางทีก็จะยืนไว้เลยอะไรเงี้ย ก็ตัว2ดาวก็ประมาณนี้เนาะ ก็ดูๆนะครับตะกี้ที่แนะนำจะเป็นธาตุสามารถจะแนะนำตัวที่เป็นธาตุยอดนิยมนะครับ เพราะว่า นะมังกรนี่ก็น่าปั้นเกือบทุกธาตุนะครับนะ มังกรชุดนี้ก็น่าปั้นเกือบทุกธาตุนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังๆเอาไว้ลุยด่านลุยอะไรอย่างเงี้ยในด่านอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะครับ ด่าน multiplayer ที่เป็นมีบอสนู่นนี่นั่นด้วยนะ อันนี้เคยเห็นแต่ยังไม่เคยเข้าไปตี นะส่วนมากตัวนี้ก็ฮิตนะครับ ส่วนมากจะฮิตส่วนมากที่เห็นบ่อยที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ แต่สีอื่นก็โอเคนะครับ ก็คล้ายๆกันมันเป็นตัวที่เอาไว้ฟื้นฟูพลังอะครับ ฟื้นฟูค่าพลังทำให้เรา skill ได้ไวขึ้นนะครับอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยนะ ส่วนมากบางคนก็จะเอาไว้ยืนกลาง บางทีก็ยืนกลางเลยนะครับ เพราะว่ามันยิวได้ด้วย แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันได้นะครับ เมื่ออยู่กลางพลังป้องกันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วเนี่ยมีโอกาสฮิวเห็นไหมครับ แล้วฮิวพลังงานด้วย ฮิวฟื้นฟูพลังชีวิตและฟื้นฟูพลังงานเห็นไหมครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ก็เมื่อเริ่มสู้ก็กันสถานะอะไรกันไปว่าไปกันนะครับ แล้วก็เริ่มมาถึงปุ๊บมันก็จะฟื้นฟูพลังของ เมื่อถูกโจมตีมันจะฟื้นฟูพลังของตัวเองก็คือ มันเป็นตัวที่เอาไว้แจกหลอดให้ชาวบ้าน นะบ่อยนะ อ่ะ ตัวพวกนี้ก็ส่วนมากจะเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันที่ธาตุผมจะขอข้ามไปนะครับ โลกโลกโลกรีบ จะไป <laughs> ฟาร์ม <laughs> ก็ โอเค พอดีติดงานแล้วไฟดับนะครับเพิ่งมาเลยนี่ได้แล้วก็ ส่วนมากนี่ครับวันพันแมนของเราไซตามะของเรานี่เองหัวเม่งๆเหมือนกันว่า โอเคครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ เพราะเนื่องจากความสามารถในการโจมตีค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวที่หาง่ายนะครับ เพราะใช้แค่3ดาวนะครับ นะ skill แรกตัวนี้ถามทำไมตัวนี้ดีสุด เพราะตัวนี้มีการโจมตีที่รุนแรงที่สุด แล้วก็มีอัตราการมี skill ที่ป่วนที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ปกติจะโจมตีพอกดเสร็จมันจะชาร์จครับ พอชาร์จเสร็จช่วงตีธรรมดามันจะออกไปนะ ก็คือต้องกะเผื่อไว้ก่อนว่า เผื่อ phase หนึ่งอ่ะมันจะออกไปตอนท้ายปกติมันจะ phase skill ก่อนแล้วค่อย phase โจมตีธรรมดาถูกปะเพราะฉะนั้น มันก็ต้อง กดไว้ก่อนแล้วค้างแล้วค่อยปล่อยนะครับมันถึงจะใช้ skill แต่คือ skill ค่อนข้างรุนแรงมาก นะครับ แล้วทำไมตัวนี้ถึงนิยมมากสุดล่ะเพราะว่าตัวนี้มีโอกาสสร้างนอกจากมีโอกาสสร้างความเสียหายอีกเห็นไหมครับโอกาสเข้าสร้างเสียหายเวลาตีธรรมดาเห็นไหมแล้วมีผลเพิ่มเติมคือติดมึนอีกนะครับมีโอกาสติดมึนอีกไม่โหดหลายโคตร แล้วก็สถานะติดตัวของมันคือพลังโจมตีนะครับเพิ่มขึ้น นะครับนะก็เพิ่มได้สูงสุดกว่า 30% เลยแหละโอเค แล้วก็อันสุดท้ายครับเมื่อถูกโจมตีนะครับมีโอกาสสวนกลับเห็นไหมครับก็มีโอกาสเคาน์เตอร์ก็เป็นตัวที่ยืน แนวหน้าก็ได้แนวหลังก็ได้ไว้ขี่ก็ได้นะครับ เลยทำได้หลายอย่างนะ ก็แล้วแต่มาปรับปรุงใช้ถือเป็นตัวที่ดีครับค่อนข้างแรงแรงแรงมากจริงๆตัวส่วนตัวอื่นพวกนี้ก็จะเป็น passive ไม่เหมือนกันครับบวกป้องกันนะบวกโจมตีจะมีแค่2ตัวนะครับกับตัวน้ำล้วนนะครับ ที่บวกโจมตีนะแต่ว่าตัวน้ำล้วนนี่มันจะไม่มีสถานะนะแต่รู้สึกว่าถ้าทำเป็นน้ำมันจะกลายเป็นติดสับสนหรือทุกอย่างเนี่ยประมาณนั้นผมก็กำลังดูจะทำอยู่นะ ก็ถือเป็นตัวน่าสนใจ มากตัวหนึ่งตั้งแต่พูดมานะตัวนี้คนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ถึงกับเยอะเวอร์ครับแต่ก็มีคนใช้อ่ะมันก็3ดาวแล้วมันก็ขึ้นเร็วง่ายนะครับ ก็บางทีที่ต้องการตัวที่แบบว่าทำ damage ได้แบบตุมๆแล้วจบๆไปเลยก็น่าสนใจครับ แต่ต้องกะเวลาใช้ให้ดีนะ ต่อไป4ดาว4ดาวพวกหมีพวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่บางไปหน่อยนะแต่ถือจริงๆก็ถือว่าใช้ได้นินจาพวกนี้ก็ skill เดี่ยวดีครับพวกนี้ก็ skill เดี่ยวดีนกนี่ก็ป่วนอยู่แล้วนะไอ้พวกนี้เป็นสาย sup นะครับนะ จะยังไม่ค่อยเจาะลึกเท่าไหร่นะข้ามๆไปเพราะ4ดาวมันก็ หาทำ เพิ่มดาวม่วงยาก ช้างนี่ออกเป็นแนวป้องกันและป่วนนะครับโคตรน่ารำคาญเลยเวลาโดนเปลี่ยน formation แล้วเป็นอะไรที่หงุดหงิดนะปรากฏว่าตัวแท้งเราไปอยู่ด้านซ้ายอะไรอย่างเงี้ยตัวบางๆอยู่ตรงกลางนะครับมันก็ทำให้เราประสาทเสียได้พอในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนไอ้สิงโตนี่ก็น่ารำคาญครับถ้าเห็นมันวิ่งไปเมื่อไหร่ก็จะตัวเอาตัวหลังกดกันได้เลยนะเพราะมันจะตี เพราะแรกผมนั่งคิดว่าสิงโตตัวนี้ถ้าเอาไปฟาร์มกับไอ้หมาเนี่ย น่าจะโหดนะเพราะเหมือนว่า skill มันจะเป็นโจมตีจุดอ่อนตลอดเวลานะติด 100% อะไรเงี้ย นะแล้วก็คู่กับไอ้หมานั่นบวก ความแรงธาตุลมนี่ก็น่าจะ work นะก็คิดจะทำอยู่แต่ว่า โอ้ คิดถึงเงิน up skill ก็หมดอารมณ์ละ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียดมากขอข้ามไปก่อนนะครับแต่ว่าตอนตามอยู่ในไข่นะ skill ก็ ค่อนข้างแรงดีนะ ตัวนี้ก็โอเคครับถือเป็นตัวที่น่าใช้ระดับหนึ่งนะเพราะว่าสามารถเจาะแถวหลังได้นะครับ ถือว่าโอเคครับ ส่วนตัวนี้ก็มีความสามารถหลบเคาน์เตอร์ครับนะ สี่ตัวนี้ขอข้ามครับไม่รู้ ไม่เคยใช้แล้วก็3ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับมันเอาไว้ skill เด็ดมันคือ skill สุดท้ายครับที่แต่มันจะใช้ได้เฉพาะท่าหลักของมันเองคือเนี่ย แรงตีจุดอ่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับน่าจะเป็นเหมือน damage นะครับต้องติดจุดอ่อนก่อนถึงจะติดเพิ่มขึ้นซึ่งมันแรงดีนะครับ พวกนี้ขอข้ามนะครับ ไม่ค่อยเห็นตัวเท่าไหร่ ลิงนี่ก็เห็นส่วนมากจะเห็นตัวนี้นะ ผมก็ไม่รู้มันต่างกันยังไงนะ ผมก็ว่าอาการคิดอยู่จะปั้นตัวน้ำดีไหม แต่ว่าส่วนมากจะเห็นแค่แต่ตัวสีเนี้ย เห็นแต่ตัวลม โอเคหมาฮิตอยู่แล้วเนอะ ข้ามค่ะตัวที่จะ present จริงๆจังๆก็เป็นตัวพวกนี้นะครับกิ้งก่านะครับ กิ้งก่านี่ค่อนข้างกลมประสาทครับ อย่างแรกคือ passive ของเงินเลย พอเริ่มสู้ปุ๊บ turn แรกมันจะบวกให้พันธมิตรที่เป็นธาตุลมอะครับเพิ่มขึ้น 19% บางตัวก็คือเต็มหลอด มันสามารถทำให้ skill เต็มหลอดได้แต่ turn แรกเลยนะครับ ซึ่งมันสามารถ ทำอะไรให้พลิกเกมได้แต่ turn แรก เพราะบางคนที่เล่นเนี่ย turn แรกก็อาจจะป้องกันหมด บางคนก็อาจจะไม่ป้องกันหรือป้องกันแล้วโดนตีจะเกราะแตกอะไรเงี้ยแล้วเจอ skill ยัดมานี่ ก็ เป็นศพแบบไม่รู้เรื่องนะครับ แล้ว skill ที่หนึ่งมันกวนประสาทมากนะ คือมันยิงดอกนึงแล้วมันก็ ลดพลังงานเราไปเรื่อยๆอ่ะ สมมุติว่า เรากำลังจะสมมติ turn 2ก็ได้อะ turn 2แล้วมันเกิดทะลึ่งใช้ skill นี้แล้วมันได้ออกก่อนเราขึ้นมา มังกรกดเราใช้มังกรกดพ่นไปมันยิงมานี่ มันตัดหลอดเราปุ๊บมังกรง่อยเลยนะครับ skill ไม่ได้นะ แล้วมันไอ้ skill นี้ชอบยิงตัวหลังนะ ยิงกระจายยิงโดยสัตว์ขี่เราไม่เป็นไรบ่อยมาก ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ป่วนในระดับหนึ่งเลยนะครับ นะ ถ้าสุ่มมาก็โอเคนะ แต่ถ้า คงไม่ต้องถึงขนาดต้องเลือกมาหรอก แต่ผมคิดว่าถ้าสุ่มได้มาก็ ถือว่าโอเคนะครับ ยังไงก็ถ้าสุ่มได้มาก็ลองปั้นดูแล้วกันนะ ถือว่าโอเค พวกนี้ความสามารถก็เหมือนกันหมดเนาะ แต่ว่าเป็นแบบเป็นธาตุของมันนะครับ เห็นปะอันนี้บอกว่าเมื่อพันธมิตรเป็นธาตุที่เป็นธาตุลม อ๋อ ไม่เหมือนไอตัวนี้บวกความไว เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อก็ถูกแล้วนี่ ก็ฟื้นฟูพลัง แต่ว่ามีผลจากความไว โอเค นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวตำนานไม่พูดถึงนะครับ มันเกินเอื้อมไปนะ มันค่อนข้างจะเกินเอื้อมเกินไป เราก็จะไม่สนใจมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่จะย้ำๆก็ เต่านี่ก็โอเคครับ แต่ผมว่าเต่ามันก็คงระยะการใช้มันก็คง ไม่ได้ถึงนานถึง late game นะ น่าจะอยู่ได้ถึงช่วงกลางๆเกมอาจจะได้แค่อีกสักเดือน2เดือนที่แบบพอมีคนมีตัวดีๆเยอะๆมากๆ แล้วเต่าก็คงอาจจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะผมว่า แต่ว่าปั้นเอาไว้ผ่านด่านก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันปั้นง่ายนะ ก็อย่างที่บอกไปส่วนไอ้ตัวนี้ก็แล้วแต่ครับ บางคนก็ปั้นแต่ผมไม่ปั้นนะ เพราะผมรู้สึกว่า ซับมันจะเยอะแยะเลยนักหนา แล้วก็ตัวนี้ผมก็โอเคอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ว่างเพิ่มเลเวลให้มันเลย อย่างที่บอกมันปั้นไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องมาบอกว่ามีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ลองดูก่อนนะ อย่าเชื่อ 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 100% ลองดูแล้วทำความเข้าใจแล้วลองใช้ดูก่อน อย่าเชื่อใครด้วยคำพูดอย่างเดียวโดยที่ไม่เห็นนะครับ ก็จะมาแนะนำก็มีตัวนี้อีกตัวนึงนะครับ 2 ตัวนะ2บวก2ดาว 1 2 นะไอ้นี่ด้วยก็ได้อ่ะ3แล้วแต่คนเผื่ออยากจะได้ damage เพิ่มใน buff ส่วนนี้ก็มังกรแนะนำทั้งแถวเลย ตัวนี้ก็โอเคสำหรับทีมที่ต้องการตัวยืนกลางก็ได้นะหรือยืนตรงไหนก็ได้ แล้วก็คอยเพิ่มซับพลังให้ใช้ skill ได้เรื่อยๆอ้าวต่อมา ลิงนะครับ ลิงกอริลล่านะ มันจะรุนแรงมาก มันรุนแรงจริงครับ skill ตอนง้างต่อย ถ้าคนเคยผ่านด่านหรืออะไรเงี้ย เคยโดนมันต่อยเนี่ยจะรู้นะว่าบางทีต่อยทีเดียวอาจจะลอยตายได้เลยทีเดียว โอเคนะครับ3ดาวผมขอแนะนำไว้เท่านี้4ดาวก็จะขอแนะนำตัวล่างเนี้ยแหละครับกดประสาทดีนะครับ เวลาเจอเนี่ย ทำก็ทำเครียดอยู่นะ ส่วนไอ้นก5ดาวไม่ต้องไปแนะนำนะครับมันโคตรโกงเลยครับ นะในความรู้สึกผม เพราะสัตว์ขี่หัวมันบางเลยมั้ง โดนแม่งทีเดียวก็จะตายแล้วนะ โอเค คลิปก็สั้นๆนะ ประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้าว่างยังไงเดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับ พอดีช่วงนี้ยุ่งๆนิดนึง นะ ก็ ถ้าทำตัวไหนเสร็จเดี๋ยวจะพยายามมาเจาะลึกให้นะ คือ ตอนแรกผมกะว่าผมจะทำลิงไฟนะ แต่ไปมาผมขี้เกียจอะผมอยากได้ลิงน้ำมากกว่า ผมก็เลยว่าจะทำลิงน้ำดูนะ เพราะเห็นคนมันใช้น้อยกว่าลิงไฟอินดี้อะ ประมาณนั้น ก็คือว่าจะลองใช้อยู่แต่คือ หินน้ำผมขาดมากช่วงเนี้ย หินน้ำโคตรขาดเลย ก็เลยติดไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ถ้าคลิปนี้รีบหน่อยนะครับ ขอโทษด้วยพอดีเดี๋ยวจะเปิด auto พอ time จะออกไปข้างนอกนะ ก็ ขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ subscribe ขึ้นมาเยอะขึ้นมากจนน่าตกใจก็ขอบคุณมากครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด subscribe ไว้นะ เพราะว่า เราก็ทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ พูดคุยกันได้นะครับในช่อง Channel นะครับ ก็ ถ้าเห็นก็ตอบตลอดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนบางทีที่แบบมีคำถามมาช่วยตอบแทนให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ